Stat มึงร้อยสิบสองนะเว้ย เสียชาติเกิดไอสัตว์ที่เกิดเป็น stat ร้อยสิบสองอ่ะ ใครที่สนใจร่วมทายผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำเดือนสิงหาคมนะครับ มีรางวัลต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad และเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้นะครับ add ไปที่ ไลน์ แอท สปอร์ตคลิก ได้เลย โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ดอนออฟกูไม่ดอนกับมึงแล้ว 21ts กูจะเอา บี โอ อี บวกแปดกลับมา เอามาให้กูหน่อย จัดไปครับทุกคน วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ สามหมื่น เต็ม max ครับทุกคนนะครับ จัดไป สามหมื่น บาทรัฐบาลไทยนะครับ เงิน สามหมื่น บาท ใครจะด่าก็ด่าเบาๆหน่อยนะ เสียเงินไปแล้ว สามหมื่น โดนด่าแรงอีกมันเจ็บจี๊ด นะครับ มันเจ็บจี๊ด จัดไปครับ สามหมื่น บาทของรัฐบาลไทย ปึ้ง นี่ครับ สามหมื่น บาทนะครับทุกคน เติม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  ก็ สามหมื่น บาทผมขอบอกก่อนนะ จะได้การ์ดดับปีไลท์บวกแปด สองใบ ปีฮอตบวกแปดดับร้อยสองใบ แล้วก็ icon ร้อยสิบสองใบ แล้วก็ icon เอื้ออาทรอย่างอีกก็สองใบ ถามผมนะ ผมผมยังแอบมองว่า โอ้ ไอ ดี หลักผมขึ้นที่อยู่ที่สองอ่ะ อย่างโหด อ่า ยังแอบมองว่ากิจกรรมเก่าอ่ะ นะครับ หรือว่า บี โอ อี บวกแปดอ่ะ แม่งดีกว่า นะครับ ไป เดี๋ยวเราขอประเดิมที่เปิดสองร้อยไปเลยละกันนะครับ ไปครับ แปดใบ โอเค แปดใบ เฮ้ย ได้อยู่นะ ไปครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ใบที่เก้ามาหน่อย พอใบที่เก้ามึงยากนะ เฮ้ย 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 กดสองร้อยมาแปด กดยี่สิบไม่ออกเลย เวน ไป เดี๋ยวนะ กูหมดไปสองร้อยนี่กูจะหมดสองร้อยกูหาใบที่เก้าแม่งไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย คือใบที่หนึ่งถึงแปดอะเท่าที่ผมดูนะ ไม่ยาก แต่ว่าเก้ากับสิบเนี่ยเริ่มยาก ไป เออ เก้าใบมาแล้วทุกคน แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมขอถามมิดก่อน มันจะแลกเก้าหรือสิบ มาทุกคน เดี๋ยวเอาสิบรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมเอาสิบใบหนึ่งรอบนะครับทุกคน กดร้อยแล้วกัน ไปครับ โอเค สิบใบมา สิบใบมาแล้วครับ ชึม โอเค ใบแรกนะ สองร้อยเหมือนเดิม ขอแปดใบเหมือนเดิม โอ้โหเหี้ยเจ็ดใบ กูจะบ้า เดี๋ยวต่อไปผมเอาเก้าใบแล้ว ผมว่าสิบแม่งยากไปนิดนึง โอเค แปดใบละ ยี่สิบ ยี่สิบ โอเค เก้าใบ เอาเก้าใบพอ ผมว่าสิบใบเนี่ยมันแย่ไปสำหรับวิจารณญาณผมนะ จากที่ผมเปิดมาแล้วอะราคาแม่งได้ไม่ต่างกัน ดับเจ็ดสิบก็ตัวเหี้ยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอกดสองร้อยครั้งที่สามเนาะ เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะกดแล้ว สองร้อยกดแค่สามทีพอนะครับ เพราะเจ้าของ ไอ ดี request มา ไปครับ แปดใบครับ เหมือนเดิม ขออีกใบหนึ่ง ขออีกใบ เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ขออีกใบ ใช่ไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย ได้ดับสามสิบบวกห้า อุ้ย อันนี้คุ้มเลย ไม่ต้องรอตั๋วเลยครับ ได้ดีกว่าตั๋วสิบใบอีก ใบที่เก้าแม่งยากยากทุกคน ไปโอ้โหได้สองใบเลยเป็นสิบเลย ได้สองใบเป็นสิบเฉยเลยโอเคกดยี่สิบได้สองใบ โอเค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  เริ่มบาแล้วเริ่มบาแล้วครับทุกคนสองใบเฮ้ยกดยี่สิบก็ได้นะเนี่ย สามสี่ใบ ห้าใบ หกใบครับเจ็ดใบครับเก้าใบแปดใบ อีกใบหนึ่ง เนี่ยใบที่เก้าเนี่ยเก้าใบครับ โอเค ไปครับตอนนี้เลทยังดีอยู่เลทยังดีอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคห้าใบหกใบอย่านิ่งเจ็ดใบ แปดใบเก้าใบเร็ว เฮ้ยแปดใบ ใบเก้าใบเก้าใบเก้าใบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าใบโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน ใช้เวลาแป๊บเดียวผมกดเงินไป สองหมื่นหนึ่งพัน บาทตอนนี้เหลือแค่ เก้าพัน บาทที่ทำไม ไอ ดี คนอื่นมันดูคุ้มกว่า ไอ ดี กูอีกวะเนี่ยขอ icon ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้คือคุ้มแล้วผมได้ดับสามสิบอะหวังตัวดีได้ สามใบ สี่ใบก็ยังไม่พออู้เจ็ดใบ ขออีกสองใบแปดใบอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งโอเค โอเคโอเค โอเค โอ้ย เว้ย เว้ย ไปครับ หนึ่งใบ โอเคไอวิทย์บอกเอาสิบใบแล้วนะเอาสิบใบเลยครับวิทย์ ขอกดสองร้อยครั้งสุดท้ายแล้วกันเป็นครั้งที่เท่าไหร่วะเอ้ยผมกดไปสามครั้งละ มาไม่เป็นไรยี่สิบเนี่ย ไป สามใบ สี่ใบห้าใบ หกใบเจ็ดใบ ใบที่แปดใบที่เก้าเริ่มยาก เก้าใบแปดใบ สิบใบ สิบใบ เฮ้ยสัตว์ โอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้ได้เก้าสิบแปดบวกห้าโอเคอยู่ เชื่อใบที่เก้าเนี่ย อืม โอ้โหใบเก้ามาแล้ว อีก สองพัน บาทขออีกใบหนึ่งได้ไหม ดับเจ็ดสิบเพื่อดับเจ็ดสิบผมขอ refresh นะ ไปครับ โอเคสิบใบมา สิบใบมาครับทุกคน เหลือ สองพัน บาท สองพันสองร้อย บาทผมหวังเก้าใบก็พอละสิบใบผมว่ามันมันจะยากเกินนะครับมันจะยากเกิน หนึ่งใบสัตว์ อีอ่ะ สองใบมาดิสามใบละ สี่ใบ ห้าใบ หกใบอีกสามอีกสามใบกูขอร้อง คุย โอเคอีกสองใบ กูขอ โห โอ้โห โอ้เหี้ยไข่หนึ่งใบไม่ไหวแล้วทุกคนแลกต่อ สัตว์เอ้ยขุดบ่อล่อปลาปะเนี่ย มึงขุดบ่อล่อปลากูเปล่า ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบโอ้โหเพิ่มพันหนึ่งยังไม่ได้เลยเหรอ โอ้ใบเก้า กูจะรั่ว ใบสุดท้ายเฮียผมเสียวกับใบสุดท้ายว่ะ แม่งชอบขุดบ่อล่อปลาเราอ่ะ โอ้ดาบสามสิบบวกห้าโอเค ดาบสามสิบบวกห้าอันนี้ดีกว่าตั๋วสิบใบอีกนะ โอเคโอเคกูจะดีใจทำไมอ่ะถึงได้ถึงแม้ได้การ์ดพวกนี้ดีๆอ่ะแล้วไปเปิดได้เฮียแม่งก็ใช่ไหม ไปครับ เออ ผมทำไงดีวะเนี่ย กดสองเลย โอ้โห ใบสุดท้ายขอเถอะว่ะ ไอ้เหี้ยดูดิ อย่าบอกนะเติมเพิ่มไปสองพันตั๋วใบที่แปดที่เก้าไม่ได้อ่ะ ผมจะพอแล้วนะ ไม่ได้ว่ะ เพชรกระเบื้อง มีเศษสองคูณ เศษยี่สิบเหรียญ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราช
เก้าใบตอนแรกๆอ่ะแม่งไม่ยากเลยนะแต่พอเติมทีละนิดทีละนิดทีละนิดอ่ะ แม่งยากเว้ย แม่งยากเว้ย แล้วนี่คือเติมเพิ่มไปสองพันอ่ะ ยังไม่มาแล้วเหลือแค่พันเดียวอ่ะ คือสามหมื่นสามอ่ะ เหลือแค่พันเดียวครับ อะไรวะ ขาดอีกแค่ใบเดียวกูเติมเพิ่มไปสามพันแล้วนะ ก็พี่ได้ท็อปสามสิบแล้วไงตั้งสองใบ มันก็เลยไม่ให้พี่แล้วให้กูเหอะ เออ โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดไปเลยแล้วกันนะเหลืออีกแปดร้อยบาท ถ้าเกิดได้ตั๋วที่สิบก็โอเค ให้รางวัลกูหน่อยเถอะ โอเค ได้สิบตั๋ว โอเค โอเค มันถือว่ามันให้รางวัลผม โอเค เขาถือว่าเขาให้รางวัลผมก็โอเค โอเค หมายึดแม่สามหมื่นสามพันบาทของเรา ผมไม่ได้นับนะว่าผมได้สองใบนี้เท่าไหร่ ใบนี้น่าจะได้สามนะครับสิบตั๋วได้สามอันนี้น่าจะได้ประมาณห้านะครับ แล้วก็ดับสามสิบจากตรงนี้ผมได้มาสองนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ คือจากการที่เปิดกาชาปองเนี่ยคุ้มอยู่นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าไปสุ่มการ์ดมันจะคุ้มไหมนะครับ ไป ไปดูกันในเกมครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดไปที่เงิน M ก่อนแล้วกันนะครับ เงิน M ผมมี หมื่นหกพัน สามหมื่นสามพัน บาทเนาะคลิปนี้ ได้ประมาณ หกหมื่นสามพัน ล้านครับ คุ้มปะวะ สามหมื่นสามพัน บาทได้ หกหมื่นสามพัน M ล้วนนะครับ ไม่แย่เนาะ ดูทรงแล้วก็แบบกลางๆแล้วกันนะครับ ผมขอไปเปิดที่การ์ดเอื้ออาทรที่มันเป็นแบบสุ่มบวกเยอะๆก่อนแล้วกันนะ เกิดได้ปีท็อปท็อปและบวกหกรวย โอ้ บี โอ อี ไม่น่ารวยละ โค้ดปะโทนี่โค้ชใช่ไหมโอเค การ์ดนี้มันมีเยอะแต่ทำไมมันกากจังวะ มีตั้งแปดสิบใบ บวกหกปีท็อปท็อปไม่มาเลยครับ เนี่ย เอ็ม ซี มาหน่อย เรนาโตซานเชสบวกหกยังกากครับ ผมเปิดสิบใบผมพอละ เช็ดกระเบื้อง เฟอร์ดินานด์บวกหกพัน M โอ้โหขนาดเฟอร์ดินานด์นะ พักไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้พักไว้ก่อน เอ่อโอ้โห อันนี้น่าจะกากกว่าป่ะ มันดาบยี่อ่ะ เอาบวกเจ็ดโชว์ไป ขอไปการ์ดหลักๆเลยแล้วกันนะ ขอบวกเจ็ด ขอบวกเจ็ดได้ไหมคาเซเมโร่บวกเจ็ด ยี่สิบ ยู ซี แอล คาเซเมโร่บวกเจ็ดโอเค หมื่นสอง โอเค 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 นะครับ ได้ตัวหลักหมื่นมาหน่อย เออ โอเค เอ่อ เฮ้ย เก้าสิบห้าบวก บวกหก อันเนี้ย ได้อยู่ ผมเคยเปิดได้ซาวิด ยี่สิบเอ็ด ที จากการ์ดพวกเนี้ย บวกหกนะคุย เอ็ม ซี เฮ้ย เบอร์สิบได้อยู่ ประเทศอะไรวะ ฮาจี้ บวกหกก็ถูกอ่ะ กูจะรั่ว กูจะรั่ว แต่ละตัว เย็ดกระเบื้อง อันนี้ขอทีละใบ ยี่สิบเอ็ด ที เอส มาหน่อยวะ ได้ไหม ยู ซี แอล แม่งมาแน่เลย กูว่าแล้ว เอ็ม ซี บาซิน มาเซโลปะ ยี่สิบเอ็ด ที เอส จงมา ยี่สิบเอ็ด ที เอส มึงจงมา โอ้โห เบอร์สี่ เซจิโอ ลามอส ยู ซี แอล หลักพันครับ แปดร้อย กูบอกหลักพัน กูจะบ้า โอ้โห ยู ซี แอล ที เอส ไม่มาเลยเหรอวะ เชโก้ เออเพียนิชป่ะ โอ้โห ทุกคน การ์ดเก้าสิบแปดบวก แม่ง ได้ไม่ถึงหลักพันครับ นาบาสกูยิ้มไม่ออก หุยไอวิทได้การ์ดบวก ห้า ที เอส เยอะมากนะ สี่ สี่ สอง เป็น สิบ ใบ โอเค สิบ ใบถือว่าเยอะอยู่ครับทุกคน ไปครับ เบอร์ สิบเก้า เอ็ม ซี บวก ห้า ประเทศอะไรผมไม่รู้จักครับ โอ้โห เอ็ม สามสิบ เอ็ม พ่อมึงสัส อย่างกุยเลยเฮียกูจะรั่ว มึงให้การ์ดกูอย่างนี้เหรอวะ กูจะหลุดไอ้เหี้ย rate มันคืออะไรในแพ็คแต่ละชิ้นบวกเจ็ดมา แอล เอช ขอบวกเจ็ด โอ้โห มาเล่เอ้ย มาเลสบวกเจ็ด กูจะรั่ว อ๋อ วิทย์บอกได้จาก top กิจกรรมที่แล้ว อ๋อ icon เมื่อสักครู่ได้จากการที่เติม top เป็นกิจกรรมจากกิจกรรมที่แล้ว ไม่เกี่ยวที่อะไรกับที่กูเปิดได้เลย ใครวะเนี่ยฝรั่งเศส เบนเซม่าปะ โอเคโอเคลูกากู ได้ตัว ห้าพัน เอ็ม งี้ชื่นใจ นะครับตัว ห้าพัน เอ็ม มาผมก็ชื่น นะครับเดี๋ยวทุกคนครับต่อไปตอนนี้มันเหลือแต่การ์ดหลักๆเด็ดๆและสองใบนี้มันน่าจะได้เกลือนะเอาไปเป็นอะไรตีบวกทีหลังแล้วกัน นะครับก็เดี๋ยวผมขอไปที่บวกแปดปีไลฟ์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอคัดเล็กน้อยเตโอเอ็มบาบูอยู่อยู่แล้ว โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมคัดการ์ดนักเตะเสร็จแล้วนะครับเป้าหมายที่ผมอยากได้เลยคืออาเรโอล่านะครับ อาเรโอล่าต้องมาครับ ไปใบแรกครับ โกมา เอ้ยโกอะ แอตตันโกแอตตันใครวะ อาเจนมาติเนส มาติเนสไอวิทย์มึงเอาป่ะ ห้าหมื่นล้านไอสัตว์ ไอวิทย์ อาเรโอล่ามึงไม่ต้องใช้ ไอวิทย์มันหาเจ้าของไอดีหาอาเรโอล่าอยู่นะครับอาเรโอล่า เอฟ พี เจ็ด กูให้มึง เอฟ พี หก เลย มึงเอาไป มึงเอาไป เจ้าของไอดีบอกภูมิใจในตัวผมแล้วได้ห้าหมื่นล้านตัวบั๊กเอาไปใช้ ขายออกด้วยห้าหมื่นล้านมาติเนสโกอีกตัวนึงมึงเอาไปเลยมึงเอาโกไปอย่างเดียวเลยยึดกระเบื้อง เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ เอฟ พี ห้า อ่ะมึงเอา เอฟ พี ห้า ไปอีกตัวนึง ไอวิทย์ มึงอยากได้ เอฟ พี หก อยากได้ เอฟ พี เจ็ด กูไม่ให้กูให้ เอฟ พี ห้า ด้วย โอเคพวกนี้ขายออกพวกนี้ขายออกครับโกบาเลนเซียตัวนี้ก็ขายออก โอเคโอเคโอเคการ์ดใบนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะขายออกทั้งสองตัวนะครับทุกคนสำหรับบวกแปดปีไลฟ์ตัวบั๊กของผม เรามาที่การ์ด icon เอื้ออาทรเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด icon จริงรวมเอื้ออาทรมีสิบเอ็ดใบนะครับ ไปครับ ไป โอเค โอ้โหเบอร์ยี่สิบ โซชา หมาเย็ดกระเบื้องกูจะหลุดมึงทำทีมแมนยูกูดีๆนะไอ้เวน ปีเนี้ย เออเฮ้ย icon เฮ้ยเบอร์เจ็ด อังกฤษเหรอวะโอ้ฟาวเลอร์ มาเอื้ออาทรอีกสองใบ ไปครับ โอ้โหไม่ได้ละ icon เฮ้ยเบอร์เจ็ดหรอ โรนัลโดโอเค icon กูไม่สนใจละกูได้โรนัลโดหมื่นล้านกูไม่สนใจ icon แล้ว กูไม่สนใจ icon แล้ว นะครับ โอ้ยอีกตัวหนึ่ง icon icon พลังร้อยเจ็ด นะครับแม่งได้น้อยกว่าโรนัลโดถูกกว่าโรนัลโดกูจะบ้าต่อไปครับ icon แท้ๆครับ ไปเลย เฮ้ยเบอร์สิบเจ็ดหรอฝรั่งเศสคันโตนาโอ้เปอร์ตีสัตว์เอ้ยกูคันโตนามาเฉยเปอร์ตีตัวซ้ำครับเมื่อกี้ก็ได้ เช็ดกระเบื้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตขายโดสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนก่อนที่ราคามันจะตกเรามาที่ icon ร้อยสิบแล้วกันนะครับ ผมขอแล้วกัน ผมขอแล้วกัน คันโตนาอองลี เฮ้ย ยูเซบิโอใช่ไหมดีปะวะร้อยสิบเอ็ด พลังเยอะมากโอเคพลังเยอะมากสามหมื่นล้านอีกตัวหนึ่งขอซีดานได้ไหม ซีดานเฟอร์เรนส์บุสบุสกัสสำเนียงที่ดีที่สุดในโลกของผมไป เฟอร์เรนส์ปุสกัสเอามาตีบวก โอ้ไม่ได้วะเฮ้ยด็อกบา โอเคตึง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  ไอ ดี นี้ ไอ ดี คนอื่นเสือกคุ้มกว่า ไอ ดี กูอีก คุยอะไรครับเนี่ย ไอ ดี ผมนี่ได้ตัวละปีโลอย่างนี้เออเฮอบักโจอย่างนี้ ไอ ดี คนอื่นได้ สี่หมื่น เอ็ม บ้าง ห้าหมื่น เอ็ม บ้างขนาดปีไลฟ์บวกแปดยังได้ ห้าหมื่น เอ็ม ที่ตัวที่ขายออกเลยเย็ดกระเบื้องมาครับทุกคนเรามาต่อกันที่ draft บวกห้า ที โอ ที เอส เลยแล้วกันครับ draft ร้อยเราได้สี่ใบนะ ก็ จัดไปครับ ทีละใบ โอ้โหเบอร์ยี่สิบบวกโปรตุเกส โอ้คานเซโร่ปะ หมื่นแปดโอเคอยู่หมื่นแปดเพราะไอดีผมแม่งก็ได้อยู่อย่างเงี้ยแหละหมื่นห้าหมื่นแปดเนี่ยมันคือเฉลี่ยต่ำๆละ สูงกว่านี้คือกำไรโฟเดนปะ ไม่ใช่ว่ะกองหน้าเหรอ วาดี้ หมื่นนึกว่าแพงที่ เจมี่วาดี้ เบอร์เจ็ดเหรอ โฟเดนแน่เลยแบมฟอร์ดโอเคแบมฟอร์ดเท่าไหร่วะ สองหมื่นกว่ากูก็นึกว่าสี่ห้าหมื่นแบมฟอร์ด stat มันน้อยลืมไปครับทุกคน เฮ้ยสเปน แอล บี ว่ะ หมื่นห้า มันเป็นเฉลี่ยต่ำนะ ต่อไปครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปที่ดับเจ็ดสิบนะ ดับเจ็ดสิบเมื่อกี้สี่อันนี้สี่เป็นแปดเก้าสิบสิบสองสิบสองใบ ไอ้เหี้ย บวกห้าสิบสองใบ กูจะอ้วกเยอะมาก คือได้เยอะสัตว์เลยครับ ผมบอกเลย ขอดีๆอืมใครวะ ฝรั่งเศสคิมเปมเปวะ โอ้โหใครวะเนี่ยดูท่าแม่งสามหมื่นห้าโอเคอยู่ โอ้โหขอโทษนะที่ผมไม่รู้จักผมขอโทษครับ จริงๆผมรู้จักผมไม่แค่ไม่อยากพูดครับฟอร์มแอปนะไม่รู้จักให้น้องๆด่าพี่เล่น <laughs> บ้าบอดีอาร์ตแสนล้านเอ้ยไม่ถึงแสนห้าหมื่นห้าหมื่น เจ็ดหมื่นโอเค เฮ้ยทำไมดีหลักผมไม่ได้แบบนี้มั้งวะทำไมดีหลักพี่ปากี้ชื่อกุนเด้นะครับจริงๆผมรู้จักนะผมฟอร์มรู้จักชื่อกุนเต้
กูมาละไอบอล
หวัดดีครับพี่ชาย โอ้โห หมื่นเจ็ด เฮีย คือ ที ไอ ดี ผมแม่งไม่ออกพวกนี้ โอโกว่ะ ดอนนามาลูมะ อะไรตีบวกชั้นดีครับ อืมจัดไปทุกคน ดาบห้าสิบขอโดมาตัวหนึ่งเรื่องเงียบจริงๆโดมานี่คือไม่ต้องลุ้นบวกแปดเลยอะโดเบนเซม่าอะไรเงี้ยมา เฮ้ยเยอรมัน
บอนนัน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 
กอเลสกา กอเลสกาครับ โอเค โอเคกอเลสกาอีกหกหมื่นล้านครับคุ้มแล้วผมว่า ไอ ดี นี้นะคุ้มแล้วผมว่าคุ้มแล้วจริงๆคือคุ้มกว่ากิจกรรม บี โอ อี บวกแปดที่แล้วอีกเพราะกิจกรรม บี โอ อี บวกแปดที่แล้วบางทีแบบเติมไป สามหมื่น ไม่ได้การ์ดเลยหรือว่าได้การ์ดเหี้ยๆตัวละพันล้านคืออันนี้คุ้มแล้วทำไม ไอ ดี กูเปิดกูไม่ได้แบบนี้วะ กูถามจริง เปิด ไอ ดี คนอื่นนี่ทองเฉย ซัวเรส เอาไปอีกสามสี่สามหมื่น เอ็ม ใช่ไหมสี่หมื่น โอ้โห กูจะหลุด กูจะหลุดครับทุกคน ต่อไปครับดาฟสามสิบขอโดมาตัวหนึ่งน่ะโด อิบรา เอ้ยไม่อิบราโดเคน เบนเซม่าอย่างเงี้ยน้องๆพี่ขอโปรโมทนิดนึงนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเนาะใครที่อยากได้ ไอ ดี M ล้วน หนึ่งหมื่น M ฟรีๆนะครับกดติดตามกันเข้ามานะครับน้องๆน้องๆนะครับถ้าเกิดพี่สุ่มแล้วได้น้องแล้วน้องไม่เคยกดติดตามเนี่ยพี่ตัดสิทธิ์นะต้องกดติดตามเข้ามาเลยนะครับ ไปครับ โด
ไอบอลสี่เก้าสี่เก้าสี่
สเปนไม่น่าใช่วะ ซี เอ็ม ยอเรนเต้สี่หมื่นก็ ไม่แย่ ไม่แย่ ขายออกนะน่าจะขายออกดาฟสามสิบมันสามสี่หมื่นขึ้นอยู่แล้วทุกคนมันประมาณนี้อยู่แล้ว โอ้โหเบอร์ยี่สิบ เยอรมันคิมมิดเหรอ ซี เอ เอ็ม เยอรมัน มุลเลอร์โอเคสี่หมื่นโอ้โหหลายแสนแล้วทุกคนครับ ไอ ดี นี้หลายแสนแล้วตอนนี้เหลือสุดท้ายแล้วคือน่าจะเป็นการ์ดที่เด็ดที่สุดที่เราจะหวังได้นะคือดาฟร้อยบวกแปดปีฮอชนะครับก็ลุยกันเลยครับเดี๋ยวผมขอคัดคัดนักเตะสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมคัดการ์ดดาฟร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขอโปรโมทอีกรอบนึงครับใครที่เข้ามาดูแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีกิจกรรมแจก ไอ ดี M ล้วน หนึ่งหมื่น M เรื่อยๆนะครับใครที่ผมสุ่มได้แล้วไม่เคยกดติดตามผมขอตัดสิทธิ์นะเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลยครับน้องชาย ไปครับใบแรก เบอร์สี่ อาร์เจนตินา ฮาเวียซาเนตตี้ ร้อยสิบสอง เฮ้ยร้อยสิบสองมึงสามหมื่นเองเหรอ stat มึงร้อยสิบสองนะเว้ย เสียชาติเกิดไอสัตว์ที่เกิดเป็น stat ร้อยสิบสองอ่ะ มึงเป็นอะไรตีบวกชั้นดีเลยนะ ร้อยสิบสองแล้วแค่สามหมื่นอ่ะมึงถูกกว่าโยฮันคัพอีกนะ เวนไป โดรอไป เบอร์สิบเอ็ด เยอรมันว่ะ แอล เอ็ม เยอรมัน มาโคร้อยสี่หมื่นล้านสี่หมื่นเจ็ด ร้อยสิบสองเหมือนกันโอเคครับทุกคนโอเคโอเคโอเค ไอ ดี นี้สำหรับผมนะผมถือว่าคุ้มเลยนะมีด็อกบงด็อกบาร์อีกนะครับ ก็ ออฟด็อกบาร์มีคนรับด้วยห้าหมื่นหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากครับน้องชาย